สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะลอง เชื่อมต่อจอย พี สาม นะครับ จอย พี สาม กับ pspgo เดี๋ยวจะลองดูว่ามัน เชื่อมต่อได้จริงหรือเปล่า เปิดบลูทูธก่อนครับ บลูทูธกับ Wi-Fi ปุ่มเดียวกันนะ ต้องเปิด ปุ่มนี้ ถึงจะใช้ได้ Bluetooth Connecting เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าต่อ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเชื่อมยังไง เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้เข้า เข้าเมนูนี้ครับ อันแรกเป็น Bluetooth Connect เปิด on ไว้ แล้วก็ลงมา Market Marketing Bluetooth อะไรสักอย่างนะครับ ไม่ Bluetooth ได กดเข้าไป อันนี้เป็นลำโพง Bluetooth นะครับที่ผมต่อไว้อันแรกเลย เราต้องให้มันค้นหาใหม่ Connect พี เอส สาม System Controller โอเค Turn on พี เอส สาม System ยู เอส บี ทำไมมี ยู เอส บี ด้วยวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองดูก่อนครับ อ่ามาครับวิธีเชื่อมต่อนะครับ กว่าจะได้งงอยู่ตั้งนาน ต้องทำแบบนี้นะ เสียบสายของ psp เนี่ย เข้าที่เครื่อง พี เอส สาม ใครไม่มี พี เอส สาม ต้องใช้คอมนะครับ ใช้คอม ผมเห็นคลิปฝรั่งมันใช้โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าใคร มี พี เอส สาม เนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้ พี เอส สาม ในการเชื่อมต่อด้วย คือเสียบสาย ยู เอส บี ของ pspgo เข้าไป ในช่องแรกช่องสองก็ได้แล้วแต่ แล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็นสาย controller ครับ เนี่ยสาย controller ของ พี ps3 ขั้นตอนแรกนะ เราเปิด wireless เลย เปิด Wi-Fi เนี่ย สวิตช์เดียวกัน Wi-Fi กับบลูทูธอะสวิตช์เดียวกัน มาที่บลูทูธเลยครับ กดเข้ามา เปิดเป็น on ไว้ ลงมาที่ Market Bluetooth เนี่ย Driver Driver ได้วิ่งอะไรครับ กดเข้าไป แล้วก็ลงมาที่ New Driver เลื่อนลงมาที่ ps3 Controller นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปอีก อ่า ให้มันอยู่หน้านี้ ให้อยู่หน้านี้รอไว้ แล้วเราก็เสียบสาย เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน อ่าครับ ต้องทำตามขั้นตอนมันนะ ข้ามไม่ได้ เปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth เลยเรียบร้อยแล้ว เสียบสายเข้า PSP ครับ ปึ๊บ แล้วมันจะเด้งมาขั้นตอนที่สอง อุ้ย มองไม่เห็น เนี่ย แล้วมันจะเด้งมาขั้นตอนที่สอง พอขั้นตอนที่สอง เราต่อนี่เลย ต่อสาย ยู เอส บี ของจอย ps3 เข้าไป พอต่อเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่าให้รอ อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยกเลิกทิ้งไป ยกเลิกทิ้งไปแล้วก็ทำเชื่อมต่อใหม่ให้ดูกัน มันมีแต่คลิปฝรั่งครับ คลิปคนไทยไม่มีเลย <laughs> ไอ้ที่เชื่อมต่อจอยเนี่ย นี่มันจะเด้งมาขั้นตอนที่สามแล้ว อันเนี้ยคือถอดสาย ยู เอส บี ถอดสาย ยู เอส บี ของ controller ออก controller ออกปุ๊บ แล้วก็กดปุ่ม พี เอส หนึ่งทีให้ไฟกระพริบนะครับ อ่า ทีนี้มันจะขึ้นแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ใช้จอยได้เลยครับ กดกากบาทออกไป นี่ เชื่อมต่อเรียบร้อย พอเชื่อมต่อแบบนี้เสร็จ เราก็ดึงสายออกได้เลย ปาด เรียบร้อยนะครับ กด นี่ ใช้ ใช้จอยได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะดีกว่า มาครับ มาต่อกัน กว่าจะได้นะแบตยุบเลยครับ ไปก้อนหนึ่งเลย นี่ใช้ได้แล้ว จอย นี่ขยับตามเลยครับ ทีนี้ก็เอาไปต่อ ถ้าใครมีสายต่อเข้าทีวีก็เอาไปเสียบปุ๊บเข้าทีวีเล่นได้เลย แต่มันก็เล่นสักกี่ชั่วโมงผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าต่อทีวีเครื่องมันก็ต้องใช้แบตอะแล้วสายมันไม่มีเอาไฟเข้าเลย มันจิ้มนี่ก็เข้าโทรทัศน์เลย มันอาจจะเล่นได้สักเต็มที่สามชั่วโมงมั้ง ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มันแหงนไปหน่อย นี่น่าจะเห็น เดี๋ยวหาเล่นหนุนกันครับแป๊บนึง อ่า เห็นแล้วครับ อ่า อ่ามองเห็นอยู่ อันนี้ผู้มาก่อนการมาเนี่ย เชื่อมต่อจอยได้เข้าทีวีได้ก่อน Nintendo Switch อีกนะครับ <laughs> ปู่นินเอาไปเลียนแบบป่าวะ นี่ครับใช้ได้ เดี๋ยวลองเล่นเกมก่อน ไม่หน่วงนะครับ กดได้เลยไม่มีหน่วง นี่ ลอง จี ที เอ ดีกว่า เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งปิดไฟก่อน มา รู้สบายเลยเล่นจอยได้เนี่ย สบายเลยครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยมันจะจำค่าจอยอันนี้ไว้นะครับ แล้วครั้งต่อไปก็เชื่อมต่อธรรมดาได้เลย ผมคิดว่านะ เดี๋ยวจะลองดูลองปิดบลูทูธดูแล้วก็เปิดให้มันเชื่อมต่อใหม่ ดูดิมันจะต่อจอยนี้ได้หรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะจำจำจอยไว้อะไม่ต้องไปไล่ทรงไล่สายใหม่ เสียเวลาครับอย่างนั้นอะ เดี๋ยวลองเทส จี ที เอ ดูก่อนโอ้โห อย่างกันเล่นในเครื่อง พี เอส สาม วิ่ง โดด เนี่ยใช้จอย ผ่านจอยหมดเลย เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เทคโนโลยีในสมัยนั้นนะ แจ๋วเลยนะครับ เชื่อมต่อจอยเล่น ในทีวีได้เนี่ย
Cousin Ed has popped the kickstand. You wanna see Laszlo? You were the king, Bruno. Nobody could touch you. I don't care. I sell insurance now. I drink too much. This summer,
เบรกมือ ยกหน้า
presents Bruno, you used to be a wrecking machine.
Nobody could do more push-ups than you. Push-up, a movie about one man's battle with gravity.
มันมองซ้ายขวายังไงวะ
I don't respect you, Dad. You're not strong anymore. That's why I let the tennis go.
The respect of his son. Welcome to the fifteenth annual Worldwide Push-Up Contest held in Tokyo, China. The first time in my
เดี๋ยวผมปิดวิทยุมันก่อน ออฟอยู่ไหนวะ เออ ออฟแล้ว เดี๋ยวไปเจอเพลงเราติดลิขสิทธิ์อีกตอนเนี้ย หรือมันยังไม่มีปืนวะ มันเลยมองข้างๆไม่ได้ อ้าว นี่ไง อ้าว อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองหาปืนก่อน ในนี้มีปืนเปล่าวะเนี่ย ไอ้นี่มองข้างหลัง กดอย่างนี้มองข้างหลัง กดข้างเดียว มันน่าจะต้องมีปืนก่อนละมั้ง ผมก็ลืมไปละ เพราะว่า พี เอส พี มัน มันไม่มีอนาล็อกขวาไง มันมีแต่ซ้าย มันเลยหันมองด้านซ้ายด้านขวาแบบเกมพวก พี ทู ps3 ps4 ps5 ไม่ได้ แล้วปุ่มไอ้นี่ก็ไม่มี อาร์ สอง อาร์ สอง แอล สอง ก็ไม่มี มันจะมีแค่ปุ่ม R กับ L อย่างเดียว หาปืนไหนได้วะเนี่ย อุ้ย แต่ก็สรุปได้นะครับว่ามันเชื่อมต่อจอยได้จริงๆ ตามที่สเปคมันบอก ปรับมุมมองกล้องไงวะ ปรับมุมมองยังไงวะ อ๋อ สีเหล็ก สีเหล็กปรับมุมมองกล้อง ต่อยยังไงวะ ต่อยปุ่มวงกลม มาเดี๋ยว เดี๋ยวเราลอง ตัดสัญญาณบลูทูธดีกว่า เออเดี๋ยวเปิดใหม่ดู ว่ามันเชื่อมต่อกันเลยหรือเปล่า เดี๋ยวออกจากเกมก่อน ถ้าออกจากเกมนี่กดยังไงวะเนี่ย พี เอส พี มันจะกด Home แล้วมันจะออกจากเกม แล้วนี่กด พี เอส หรือเปล่าวะ อ่า กดปุ่ม พี เอส นี่เอง โอ้โห แบตจะหมด เดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องดับ เปิดบลูทูธเล่นกันจอยแม่งแดกแบต เดี๋ยวผมต่อสายก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่า มาต่อครับ อันนี้ผม ตัดสัญญาณบลูทูธไปแล้วนะ จอยใช้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวจะลองเปิดใหม่ เพราะว่า อ่า ปรากฏว่ามันจำไว้ครับ มันจำค่าจอยตัวนี้ไว้ เพราะว่า มันบันทึกไว้แล้ว นี่ครับ ค่าจอย ที่เชื่อมต่อ คือตัวเนี้ย มันบันทึกไว้แล้ว พอเราตัดสัญญาณปุ๊บ มันก็แค่หยุดเชื่อมต่อ พอจะเล่นเราก็เปิดบลูทูธ แล้วก็ต่อได้เหมือนเดิม แต่ต้องทำแท่นใหม่แล้วเนี่ย ถ้าจะเล่นนะ เพราะว่าเปิดบลูทูธด้วยมันจะกินแบตเพิ่มขึ้นไปอีก เออ แบบนี้ก็ได้นี่หว่า อ่า นี่ครับ <laughs> เอาวางไว้ให้สายมันลงมาตรงขอบโต๊ะ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเทสเกมอื่นดูมั่งครับ ไอเกมที่มัน ไม่มีอะไรมากแบบเดินลุยอะ Resident Evil ไม่เอาดีกว่าน่ากลัว มันเล่นยาก <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมครับ มันรู้หลบอะไรมั่ง หรือเกมรถแข่งเดี๋ยวอะ ฐานจิ๋วด้วย แล้วจอย พี สาม เนี่ย แม่งหาที่ชาร์จยากเหลือเกิน ต้องต่อกับเครื่องมันอะถึงจะไฟเข้า ใช้อะแดปเตอร์อะไรก็ไม่เข้าสักอย่าง แล้วแท่นชาร์จแท้ก็ไม่รู้มันมีขายหรือเปล่านะ เจอแต่แม่งของเทียม ต้องเปิดเครื่องชาร์จอ่ะ ไม่งั้นก็ต้อง เปิดคอม เปิดคอมแล้วก็เสียบช่อง ยู เอส บี น่าจะเข้าอยู่มั้ง ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่เคยใช้ กับเครื่อง พี สี่ ถ้าเปิด พี สี่ ก็เอาจอย พี สาม มาชาร์จทิ้งไว้ ถ้าเปิด พี สาม ก็ต้องเอาจอยที่มีสองตัว เอาอีกตัวหนึ่งมาชาร์จ อีกตัวหนึ่งเล่น ไม่งั้นเดี๋ยวไฟแห้ง แบตเสียอีก โอ้เล่นง่ายดีจังอะไรงี้ แจ๋วเลย มันกระตุกทุกเครื่องนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> พอตัวละครเยอะๆอะ เครื่องแม่งอืดเลย ถึงมันจะเป็นเกมธรรมดานะครับ แต่แม่งเสือกกินสเปคเครื่อง อือหือ กระตุกบ้าเลย ชิบหายแล้วลูกหมด โดนแล้ว ไอ้เวรส่วนช่วยมาตั้งหลายคน ลูกสักหมดอีก อ่าครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน มีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ ไปแล้วครับ คลิปนี้ยาวเหยียดเลย